มาตลอด ผมไม่เคยปิดบังสื่อ ผมกล้าออกมาพูด ทุกสื่อจะมาสัมภาษณ์ยังไง สัมภาษณ์วันนี้พรุ่งนี้มาถามอีกก็เหมือนเดิมครับ แต่อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างบางคำน่ะ
นั่นไง
มันไม่เป๊ะว่าทุกคำไงครับ คือคำว่าสัมภาษณ์สื่อผมเองอ่ะผมเวลาผมพูดอะไรออกไปล่ะผมไม่ทันได้คิดหรอกว่าเขาจะมีการจับเท็จจับคำพูดน่ะ คือพูดออกไปแล้วคือพูดออกจากใจอ่ะ
ครับ
ไม่ได้มีการว่าต้องฉันต้องระวังคำพูดนะ ฉันพูดออกอะไรอะไรออกไปเนี่ย ฉันต้องย้อนกลับมาดูนะ ต้องดูผมต้องย้อนกลับมาดูนะ วันนั้นพูดอะไรไปบ้าง ผมไม่มีการไปย้อนดูครับ คือพูดออกไปเลย
พูดเอาถามอะไรตอบตอบ
ครับ พูดตรงถามตรงตอบตรงเลยครับ ไม่ต้องมาบิดพลิ้วไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมันอย่างนั้นไม่ใช่ผม นิสัยผมไม่ใช่คนอย่างนั้นทำต้องบอกว่าทำเลย